Hello and welcome to our online classroom Primary One by Teacher Nahmkhang สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยคุณครูอรวรรณทุมเจริญนะคะ หรือคุณ Kru Nahmkhang นั่นเองนะคะ โรงเรียนตลาดบางบ่อศักดิ์ปรีดาประชาสรรค์นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะไปเขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าเป็นเอ่อเป็นแนวข้อสอบให้เด็กๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูจะสอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะที่เป็น phonics นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวน A ถึง U นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ สระภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นในรูปเสียงสระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ short A sound short E sound short I sound short O sound short U sound นะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ A E I O และ U นะคะอ่าเราไปดูนะคะ อันนี้จะเป็นแนวแนวกึ่งกึ่งข้อสอบนะคะ ลองให้นักเรียนดูก่อน เป็นตัวอย่างของ short A นะคะ ถึง E sound นะคะ นักเรียนไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นแนวไหน อ่า เรามาดูตัวแรกนะคะ short A sound สระเสียงสั้นออกเสียงแอะอ่า เราไปดูนะคะ ครูว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะอ่านได้แล้วนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียง phonics ของแต่ละตัวได้แล้วนะคะ จับมาเป็นคำศัพท์ได้แล้วด้วยหลายคนเลยนะคะอ่าเราลองมาดู คุณครูจะยกตัวอย่างให้แค่ประมาณ สองถึงสาม คำในแต่ละเซตนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน โดยครูไม่อ่านออกเสียงอะไรใดๆให้นักเรียนทั้งสิ้น ให้นักเรียนไปอ่านออกเสียงเป็นคำอ่านภาษาอังกฤษเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ ที่ตัวแรกนะคะเด็กๆ นักเรียนจะเห็นตัว A และ B A และ B อ่าทีนี้คำนี้นักเรียนจะสังเกตนะคะ A เนี่ยนะคะคือสระนะคะ สระภาษาอังกฤษนะคะก็คือแอะนะคะ B เนี่ยคือเบอะนะคะ เปรียบเป็นบอใบไม้ของภาษาไทย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูตามหลักตรงนี้ นักเรียนจะจำได้ไหมภาษาไทยก็จะมีเมื่อเราจับมารวมเป็นคำได้ มันก็จะต้องมีอะไร มีพยัญชนะต้น ใช่ไหมมีสระแล้วก็มีตัวสะกดเนาะถ้าแบบเอ่ออะไรอะอย่างเช่นคำว่าจานก็ต้องเป็นจออานอจาน เห็นไหมจอจานก็คือพยัญชนะต้นสระอาก็คือสระแล้วก็ตัวสะกดคือนอหนูนะคะอ่ะทีนี้ตัวเนี้ย A B เนี่ยนักเรียนดูนะคะ อันนี้ A สระ B ตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำนี้ไม่มีพยัญชนะต้นใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนจำได้ไหมที่คุณครูบอกว่าถ้าคำศัพท์ไหนมันขึ้นต้นด้วยสระให้นักเรียนดึงตัวอะไรมาพยัญชนะอะไรภาษาไทยมาดีก็คือตัวออ่างมาใส่ได้เลย อ่าถามว่าทำไมถึงเป็นออ่าง ออ่างก็มาจากสระของมันนี่แหละ อย่าง A ออกเสียงแอะ มันก็สระสระแอออ่างใช่ไหมคะ แล้วก็มีสระอะข้างหลังใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วสระตัว e ก็เหมือนกันก็คือออ่างสระ e ตัว i i แล้วก็ออ่าง เพราะฉะนั้นแล้วดึงออ่างมาใส่เป็นพยัญชนะต้น แล้วก็เอ่อแล้วก็ใส่ตัวสะกดปิดท้าย นักเรียนก็จะสามารถอ่านออกเสียงเป็นคำศัพท์ได้อย่างถูกต้องอ้าวกรณีนี้ไม่มีพยัญชนะต้น เพราะเพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมออ่างมาเลย a แอะก็คือสระแอลงมา ไม่ต้องดึงอะลงมาใส่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ดึงออ่างมาเลย แล้วก็ใส่ตัวสะกดตัว b เข้าไปคือบอใบไม้นะคะ เราก็จะได้คำนี้อ่านว่า a b ก็คือ แอป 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 a b แอป แอป อ่า เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมคะ ไม่มีพยัญชนะต้นด้วย แต่เราสามารถอ่านเป็นคำศัพท์ได้ เพราะว่ากรณีไม่มีพยัญชนะต้นให้ดึงออ่างลงมา โอเค เพราะฉะนั้นเซตแรกของเราใน short A sound จะเป็น A B app A B app อ่าเราไปดูนะ เมื่อครูจะใส่พยัญชนะต้นไปข้างหน้า นักเรียนจะอ่านออกเสียงเป็นคำอ่านได้อย่างไร อ่าครูมาแล้วตัว G G เพราะนั้น G A B นักเรียนจำได้ไหม A B คือแอปใช่ไหม ทีนี้แอปนี่คือกรณีไม่มีพยัญชนะต้น ทีนี้มีพยัญชนะต้นมาแล้วตัว G คือเกิดอ่าแล้วทำไงผสมออกมาเป็นยังไง ก็ต้องเอาออ่างออกไปดึงกอไก่ลงมา เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะเป็นเกอะแอะเบอะก็คือแก๊บแก๊บอ่าเห็นไหมคะสระแอกอไก่แล้วก็บอใบไม้นะคะอ่าแก๊บเราก็เอาออ่างไปเลย เพราะว่ามีพยัญชนะต้นตัว G มาเรียบร้อยอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกสัก สักสองสามคำนะคะ อ่านนักเรียนดู ตัวนี้เหมือนกัน A B คือแอปใช่ไหม ทีนี้ไม่มีพยัญชนะต้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มีพยัญชนะต้นมาคือ L L คือเลเลคือลอลิง เพราะฉะนั้นนักเรียนดึงออ่างออกไป เอาลอลิงมาใส่ก็อ่านว่า lab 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 เลแอะเบ lab เห็นไหมอ่า ต่อไป อ่ะ ลองดูอีกเซตหนึ่งเซตที่สอง อันนี้ของ short A นะคะ เซตแรกคือ A B ก็คือมีตัวสะกดเป็นบอใบไม้ อันนี้ A D แอะเดเพราะฉะนั้นตัวสะกดคือตัวดอเด็ก อ้าว แล้วไม่มีพยัญชนะต้นทำยังไง ดึงออ่างลงมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ A แอะ D เดอ่านว่า add add เห็นไหมคะ A D คือ add ก็คือสระแอออ่างและดอเด็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นเซตนี้จะเป็นเซตตัวสะกดดอเด็ก อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วเนาะ เราลองไปดูตัวนี้ มีพยัญชนะต้นมาแล้ว ทำยังไง เดิมมัน A D คือ at ใช่ไหม เราก็ดึงออ่างออกไป ทิ้งไป ดึงตัว B เบเนี่ยคือบอใบไม้ลงมาใส่แทนออ่าง เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่า b ad ก็คือ bad bad อ่า เห็นไหมเอ่ย ง่ายไหม อ่า ต่อไปง่ายมาก เราเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นตัวเดียวเท่านั้น เมื่อเราได้เซตแบบนี้แล้ว เรารู้แล้ว เอ่อ A คือแอะ D คือดอเด็กใช่ไหม เพราะฉะนั้นเซตนี้คือตัวสะกดดอเด็ก ทุกอันหนูจะต้องปิดท้ายด้วยดอเด็ก ทีนี้พยัญชนะต้นจะเปลี่ยนไป เพราะตรงนี้มันเปลี่ยนใช่ไหมคะ อ่ะ เห็นไหมง่ายมากเลย ต่อไปครูไม่บอกแล้วนะ นักเรียนไปทำเอาเองนะคะ ทำลงในสมุด เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างการทำให้ดู เพราะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องไปทำเป็นการบ้านนะคะ อ่า เดี๋ยวหลังจากคำนี้ไปคุณครูจะไม่มีเสียงพูดแล้วนะ แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำไปทำการบ้านเองนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะ นักเรียนดูเลยนะคะ อันนี้เซตต่อมานะคะ A G เพราะฉะนั้นแล้ว B A G อ่านว่าอะไร ใครไม่ทันหนูก็กด stop เอานะคะ ต่อไป อ่า เหมือนกัน T A G ต่อไป A M A M ต่อไป H A M นี่ H A M อ่า ต่อไปนะคะ Y A M Y A M ต่อไปนะคะ เปลี่ยนเซตแล้วนะคะ อันนี้เป็น A N A N ต่อไปนะคะ F นี่นะคะ F A N ต่อไปนะคะ M A N ต่อไป A P A P C A P C A P M A P M A P ต่อไป A T A T M A T M A T H A T H A T อ่าจบไปแล้วนะของเซต A นะคะ ก็คือ short A sound ทีนี้เราไปดู short E sound สระเสียงสั้นออกเสียงเอะอ่าเราไปดูกันเลยครูจะยกตัวอย่างให้สองคำ หลังจากนั้นนักเรียนไปทำเองนะคะอ่าเหมือนเดิม ตัวนี้คือ ed อ่านักเรียนดูนะ เพราะฉะนั้น ed e คือ a d คือ the ed มันจะอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า แน่นอนดึงสระเอะลงมาก็คือตัว A ใช่ไหม เอ่อ สระเออ่ะหนูดึง เอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นสระเอะแต่ไม่ต้องเอาสระอะลงมาเนาะ หนูก็ดึงมาเลย A แล้วก็ตัวสะกดคือดอเด็ก อ่า เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้ก็จะอ่านว่า แล้วไม่มีพยัญชนะต้นนักเรียนดึงตัวอะไรลงมา ตัวออ่างอ่า เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้จะอ่านว่า ed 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 อ่า ed ed นะคะ ก็คือ อ่านว่า ed ตัวสะกดเซตนี้ของ short e ก็คือดอเด็กนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปตัวสะกดก็เหมือนเดิมสระก็เหมือนเดิมหาพยัญชนะต้นมาใส่ อ่า เราไปดู B E D เพราะฉะนั้นแล้ว B E D ตัวสะกดคือตัว D คือดอเด็กสระตัวนี้ดึงลงมา แล้วเอาพยัญชนะตัวนี้ออกไปก็คือออ่าง เพราะว่ามีตัวพยัญชนะต้นมาเรียบร้อยแล้ว เราดึงออ่างทิ้งไป ดึงตัว B เข้ามากลายเป็น bed bed เห็นไหมคะ ง่ายไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเซตแรกของ short e ก็คือ ed ed ก็คือมีตัวมีตัว d เป็นตัวสะกด ตัว d ตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กนะคะของพยัญชนะภาษาไทยนั่นเอง อ่า เราไปดูเหมือนเดิม R E D L E D เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนเดิมเนี่ยมันคือ s ใช่ไหมคะ เราก็ดึงออ่างทิ้งไป ดึงตัวรอเรือลงมาอ่านว่า red red นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย ต่อไปนักเรียนอ่านเองนะคะ เริ่มนะคะ E G E G ต่อไป B E G B E G ต่อไป L E G L E G อ่า ตัวต่อไปแล้วนะ E N อย่าลืมนะ คิดดีๆนะคะ ไม่มีพยัญชนะต้นนะ ตัวนี้เห็นไหมอ่า แล้วนักเรียนลองดูนะ ว่าจะต้องดึงตัวอะไรลงมา แล้วตัวสะกดคือตัวอะไร ต่อไป M E N M E N ต่อไป P E N P E N ต่อไปนะคะ เซตใหม่แล้วนะคะ E T E T ใครไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะคะ อ่า หรือจะดูทีเดียว ดูให้เสร็จเรียบร้อยทีเดียว แล้วก็นำไปทำเป็นการบ้านก็ได้นะคะ อ่า ต่อไป N E T N E T ต่อไป S E T S E T ใครที่อยากจะออกเสียงตาม ออกเสียงโฟนิกส์ตามออกได้เลยนะคะ หรือใครสามารถเห็นแล้วอ่านได้เลย หนูก็อ่านได้เลยในใจนะคะ ฝึกไปด้วยนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ Short A และ Short E Sound ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเป็นคล้ายๆ mind mapping นะคะ ก็คือแผนผังความคิดนี่นะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบตามครูเลยนะ ให้นักเรียนทำในสมุดนะคะ จะทำแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะคะ แต่ให้ มี มีเขาเรียกว่ามีครบทุกตัวนะคะ ที่คุณครูให้ไปนะคะ นักเรียนเพราะนั้นนักเรียนกำหนดให้ดีนะคะ จะให้ตรงไหนอยู่ตรงไหนกำหนดตำแหน่งให้ดีนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูจะให้นักเรียนทำตามนะคะ นักเรียนจะวาดรูปแบบไหนก็ได้ ไม่ต้องวาดรูปแบบครูก็ได้นะคะ วาดหัวใจวาดดาวหรือวาดอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะแยกได้เป็น สอง เซต ก็คือ Short A sound เซตหนึ่งนะคะ แล้วก็ Short E sound อีกเซตหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำทั้งหมด สอง หน้าด้วยกันนะคะ แบ่งเป็น Short A และ Short E นะคะอ่ะเพราะนั้นเรามาสรุปก่อน Short A ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งก็คือ app สองคือ ad โอ้ sorry เอ่อคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปครูไม่บอกแล้วเนาะอันนี้คือแอปนะคะก็คือ เอ บี นะคะครูยกตัวอย่างให้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าวมีทั้งหมด เจ็ด เซตด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละเซตนักเรียน ยกคำศัพท์ที่คุณครูให้ไปเลยมาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วถอดเป็นคำอ่านตรงนี้ คำแปลยังไม่ต้องนะคะนักเรียนอ่าเราได้คำอ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวคำแปลมันตามมาเองนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนตามคุณครูเลยลอกมาจากในเอ่อที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่เลยนะคะ อ่าครูยกตัวอย่างให้นะ G A B ก็คือ gap นะคะ ก็คือเซตนี้ก็คือ A B คือ app นะ อันนี้คุณครูตัดปัญหาใส่ไม้ไต่คู้ลงไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่อันนั้นไม่ใส่นักเรียนจะงง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใส่เลยดีกว่า แต่นักเรียนออกเสียงให้มันเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง อันนี้ก็ G A B นักเรียนไม่ได้ออกเสียงเป็นแกบนะ อันนี้ก็ไม่ได้ออกเสียงเป็นแหลบอย่างเงี้ย ไม่ได้นักเรียนต้องอ่านเสียงเป็น gap rap อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนต้องออกเสียงให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่เวลาเขียนเนี่ยครูก็เลยตัดปัญหานะคะ ไม่ใส่ไม้ไต่คู้เข้าไปนะคะ นักเรียนมันจะได้ไม่นักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะ ตัดทิ้งเลยเนี่ยนะคะ นักเรียนจะทำแบบไหนก็ได้เนาะเอาครูเอาแค่คำอ่านนะคะ และนักเรียนก็ต้องไปจำ A B ให้ดีตัวสะกดอะไร A D คืออะไร และตัวสะกดอะไร A G คืออะไร A M A N A T A P ตัวสะกดอะไรนะคะ เวลาเราไปเจอปุ๊บเราจะได้อ่านได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเราไปเจอปุ๊บผสมกับพยัญชนะต้นเข้าไปแล้วนักเรียนสามารถอ่านได้แบบรวดเร็วนะคะอ่ะไปทำเป็นกันบ้างนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อนักเรียนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษตามด้วยชั้นเรียนและเลขที่มาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไปก่อนนะคะ หากนักเรียนหรือผู้ปกครองท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ Goodbye see you next อี พี นะคะเด็กๆ.